ราศีกุม การเงิน การเงินของชาวราศีกุมในปีนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปี เมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 23:14 น.และดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 3:13 น.ส่งผลให้คุณมีโอกาสในการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับการเงินที่ได้ผลดี เช่น การลงทุนหรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 9:44 น.คุณอาจพบกับโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดคิด แต่ควรระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว หรือการลงทุนที่เสี่ยงสูง การงาน การงานของชาวราศีกุมจะได้รับผลกระทบจากดาวพุธและดาวอาทิตย์ในช่วงต้นปีทำให้คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ และมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี โอกาสในการเปลี่ยนงาน หรือการปรับตำแหน่งงานจะมีความชัดเจนมากขึ้น ช่วงเดือนสิงหาคม เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 20:19 น.คุณอาจต้องรับภาระงานที่หนักขึ้น แต่ผลลัพธ์จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคง และความก้าวหน้าในสายงาน ความรัก ความรักของชาวราศีกุมในปีนี้จะมีพัฒนาการที่สำคัญ ดาวอาทิตย์และดาวพุธที่ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในช่วงต้นปี จะทำให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง คนโสดจะมีโอกาสพบคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง และมีความคิดที่คล้ายกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคง และความเข้าใจซึ่งกันและกัน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีกุมในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดี แต่เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเดือนสิงหาคม คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก หรือการรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ควรหาเวลาพักผ่อน และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จุดเด่น และจุดเปลี่ยนชีวิต จุดเปลี่ยนสำคัญของชาวราศีกุมในปีนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม เมื่อดาวราหู และดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม โอกาสใหม่ๆในด้านการงาน และการเงินจะปรากฏขึ้น คุณควรใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และแสวงหาความสำเร็จในระยะยาว ข้อควรระวัง ระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในเรื่องการเงิน และการงานในช่วงที่ดาวราหู มีอิทธิพล และอย่าลืมใส่ใจกับสุขภาพจิตใจ และร่างกายในช่วงที่พลังงานหนักขึ้น พยากรณ์ โดย อาจารย์เกต ทัชกร กฤษยธร